พี่น้องเอ๋ย อันว่าเงินคำแก้ว แนวหายากพานพบ ลางเทื่อมีในมือ กระเป๋าแปนปานล้าง อันว่าเงินคำแก้ว มีหลายแต่ผู้หมั่น ผู้ใดขี้คร้านหาได้กะบ่หมาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลค่ะพี่น้องคะมาแล้วมาแล้วแนวทางหวยงวดใหม่ค่ะพี่น้องคะหวยออกวันที่สิบเจ็ดเดือนสองหกหาเด้อค่ะพี่น้องคะเช็คสติด่วนหวยออก ซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะแนวทางนี้เข้าล่างและบนเนาะค่ะเฮากะมาเช็คสติกันก่อนค่ะปีที่แล้ว วันที่สิบหกออกอีหยังเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางแอดกะขอกำลังใจค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะผู้ใดกดแล้วแอดก็ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะผู้ใดว่าได้กดเอามือจิ้มให้แอดได้เด้อค่ะพี่น้องคะเข้าไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ก่อนเฮาสิเข้าไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งสถิติหวยออกก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะปีที่แล้วหกสี่เนาะค่ะงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะค่ะหวยออก สามศูนย์เจ็ดข้างล่างออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะปีนี้ออกอ่าข้างล่างออกศูนย์สามเนาะค่ะข้างบนออก สามศูนย์แปดค่ะซึ่งบ่หนีจากอันเก่าเลยเนาะค่ะพี่น้องเฮากะมาเช็คสถิติก่อนเป็นข้อมูลเนาะค่ะพี่น้องคะว่างวดต่อไปนี่เฮาควรสิใส่เลขตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเป็นแนวทางค่ะเงินทองกำแก้วก็หายากเนาะค่ะแต่ก็เฮามักตัวเลขก็เป็นความหวังของเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งปีหกสามค่ะพี่น้องคะ รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม สองตัวค่ะเก้าสี่ปีหกสี่ค่ะสี่สองสี่ หกศูนย์สามข้างล่างค่ะสามเก้าเนาะค่ะพี่น้องข้างล่างสองปีติดกันเลขเก้ามาทั้งสองปีเลยเนาะค่ะแล้วก็มีเลขศูนย์ขั้นกลางอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะ เก็บไปเป็นวิเคราะห์เนาะค่ะว่าอาจารย์ท่านใดสิให้แนวทางมาในทิศทางใดค่ะแต่แอดเบิ่งคร่าวๆแล้ว แนวทางสิมาติดสี่แล้วก็ติดเก้าเนาะค่ะพี่น้องเฮากะมาวิเคราะห์กันต่อไปเนาะค่ะ กะไปเบิ่งแนวทางหลายๆสำนักกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาต่อกันที่เลขรัฐบาลไทยเนาะค่ะแนวทางของฟ้าใหม่หรือกุยซอกกาวเนาะค่ะพี่น้องคะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าค่ะ ชุดสามตัวเน้นๆสองหางค่ะ เจ็ดสี่สอง เน้นๆค่ะ สองสามเจ็ด สามสี่หก ห้าสามสาม สี่สามสาม เน้นๆอีกตัวค่ะ ห้าสี่สอง ค่ะพี่น้อง เน้นสองหางเครื่องไม้ดอกจันเนาะค่ะ ตามต่อที่ชุดสองตัวเพิ่นค่ะ สี่สอง สามเจ็ด สี่หก สามสาม แล้วก็สี่สี่เนาะค่ะ แอดเบิงสถิติอ่าของสองปีที่ผ่านมาแอดกะซื้อเบอร์ทองไว้เนาะค่ะ สองสี่ แล้วก็อ่า สามสอง สองสาม เนาะค่ะพี่น้องติดไว้เนาะค่ะ เผื่อมันไปส้นกับสำนักดังเฮาก็สิได้มีติดไม้ติดมือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันเลยค่ะ แนวทางกลุ่มหวยไทยเลยเนาะค่ะ แบ่งปันฟรีบนเด้อเนาะค่ะ อีคิวซังเนาะค่ะ แนวแนวทางของน้องสมายค่ะพี่น้องคะ ชุดสองตัวบนค่ะ สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า สองห้า สองหก สามห้า และสามหกค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าศูนย์แปดเนาะค่ะพี่น้อง เอามาตามต่อกันที่แนวทางของกลุ่มหวยไทยเลยอยู่เนาะค่ะ แนวทางนี้งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ งวดก่อนหน้าเขาล่างและบนเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะ บ่ว่าแต่ของไผก็มีหลุดมีเข้าค่ะพี่น้องคะ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องตรงใจเฮาก็ตามบ่ตรงใจเฮาก็ผ่านค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ชุดสามตัวค่ะ สามห้าสอง สองห้าแปด เก้าห้าแปด สามห้า ห้าสอง ห้าแปด และแปดสองค่ะ เฮามาตามต่อกันที่รัฐบาลไทยของไทยลีลาเนาะค่ะ สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง หกห้า ชุดสองตัวบนค่ะ วิ่งรูดที่แปดและเก้าค่ะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เน้นๆ สามหางค่ะ แปดห้า เก้าห้า เก้าหก ที่วงกลมสีแดงเนาะค่ะ ชุดสามตัวบนค่ะ หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหก สองแปดห้า สองเก้าห้า สองเก้าหก ค่ะ ชุดสามตัวเพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องคะ เอามาต่อกันที่เชษเมืองอุบลค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ค่ะ สามศูนย์ห้า หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หก หกศูนย์ ห้าหก ค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นกะเกาะศูนย์เอาศูนย์ไว้ตรงกลางคือสองปีที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้าศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้อง คันมักคันชื่นชอบกะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่กันเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของคู่เมืองเนาะค่ะ แนวทางเด่นล่างเนาะค่ะพี่น้อง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เนาะค่ะ เฮามาตามต่อกันที่ชุดเน้นของเพิ่นหางเดียวค่ะ ชุดคลายเหงาเนาะค่ะ เจ็ดสาม เน้นๆค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะพี่น้องคะ แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าศูนย์ เพิ่นกะเน้นเก้าเนาะค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าศูนย์ ก็คือสองตัวล่างที่สองปีติดกันมาเก้าเนาะค่ะพี่น้องคะอาจารย์ดุยพลันกะให้เก้าเนาะค่ะพี่น้องกะเบิ่งไปวิเคราะห์ซอยกันค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะคันเว้าเรื่องสุดเต็มของเพิ่นกะ บ่มีหลุดค่ะพี่น้องคะแต่เพิ่นตัดหลุดซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องกะมาเบิ่งชุดตัดเพิ่นก่อนค่ะล่างเน้นๆค่ะ สี่หนึ่ง สามสอง และ สี่สอง ค่ะชุดเต็ม สิบหก ชุดกำลังดีเนาะค่ะ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด และ แปดแปด เนาะค่ะแนวทางบนยังบ่ทันมาเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นปล่อยล่างมาก่อนเนาะค่ะเพื่อสิได้หาซื้อลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องคะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่ซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะพี่น้อง สิบหก เดือนสอง หกห้า เพิ่นเขียนวันที่ผิดเนาะค่ะหวยออก สิบเจ็ด เนาะค่ะจริงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะชุดสามตัว เก้าสามแปด สามแปดสอง เนาะค่ะสองตัวค่ะ สามแปด แปดสอง และ สองเจ็ด ค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะ เขาล่างและบนเนาะค่ะพี่น้องคะกะตามต่อค่ะถ้าผู้ใดถึกใจเนาะค่ะคนตามหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะเพราะว่าแนวทางเพิ่นยังบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางเด็ดๆแบบนี้เนาะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมนำค่ะที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะ กะขอให้ท่านผู้ชมและอาจารย์ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะแล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ